สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลากันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะน้าฟลุก Fishing Go นะฮะวันนี้น้าฟลุกก็จะพามาตกปลาคลองธรรมชาติกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นชิงหลิวกันนะฮะ ส่วนสำหรับอุปกรณ์ที่น้าฟลุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นคันระยะ 3.6 ฮะไม้ตายเบ็ด1ตะขอนะฮะและส่วนสำหรับเหยื่อที่น้าฟลุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อ ไผ่เขียวมะขวิดนะฮะวันนี้เราก็จะมา นี่นะครับ เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับ วันนี้เป็นขนมปังก้อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าวันนี้เราจะมี ผลงานกันหรือเปล่านะฮะไปลุยกันเลยครับผม ไปครับไม้แรก ลงไปเลย จะเป็นยังไง จะมีตัวหรือเปล่า ก็วันนี้เราก็หวังปลาตะเพียนนะฮะวันนี้ อยากจะได้แต่ปลาตะเพียนนะฮะปลานิลก็ ไม่อยากจะได้ฮะ ก็ปลาเล็กก็เข้ามาเล็มเหยื่อนะฮะ ตามสเต็ปหมายคลองธรรมชาตินะฮะปลาน้อยเยอะจัด ลองวัดสิครับ ไม่มีอะไรนะฮะ หมายแรกของเราผ่านไปด้วยดี ไปครับ หมายที่สองลุกไปเลย ลงไม้ที่สองไปตะเพียนก็เข้ามาแล้วฮะวัดเลยครับเรียบร้อย นี่ครับปลาตะเพียนที่เราตามหานะฮะ นี่ครับนี่ก็เป็นปลาตะเพียนที่เราตามหานะฮะ และสุดมันก็มาจนได้นะครับแต้มแรกของเรานะครับ สุดยอดนะฮะ ไปครับ จวดจ้าดกันต่อครับ ชิมานประมาณนะครับพี่น้อง ลงก็มีอาการเลยนะฮะวัดดีครับนี่ บอกแล้ว ได้เรื่องได้เรื่อง แล้วนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์งามๆอีกตัวครับโอ้โห แก้วแก้วแก้ว นี่แหละสิ่งที่เราตามหาจวดกันต่อครับพี่น้อง ไป จะเป็นยังไงวันนี้ เอาเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วฮะ ตะเพียนที่เราตามหานะฮะ วันนี้เรามาตามหาตะเพียนล้วนๆนะครับ นี่ครับ ใสดีนะฮะปลาตะเพียน สุดยอดครับ ไปลุยกันต่อครับ จะพึ่งหนีกันไปไหนนะฮะ ดูนะฟุกไปเรื่อยๆครับเพื่อความบันเทิง จวดๆกันต่อฮะ เอาละครับ เอาละครับ เริ่มมีการเลยครับ ขอวัดเลยครับตึงๆมือครับตึงๆมือครับโอ้โห ตัวนี้ พลาดเป้านะฮะ เป็นปลานิลนะครับเป็นปลานิลนี่ ไซส์ดีนะฮะไซส์ดีอยู่ นี่ครับเป็นปลานิล ไซส์สวยๆอีกตัวครับ แจ๋ว มารุ้นมาเชียร์กันนะครับ วันนี้นะฟุกจะหาปลาตะเพียนให้ได้สักกี่แต้มกันนะฮะ มันก็กินอยู่หรอกครับแต่ว่า บางทีมันก็ปั้นเหยื่อไม่ไหวครับต้องลองวัดดูนะฮะ ทรงมันกินเหมือนไม่ใช่ปลาตะเพียนเหมือนปลานิลกินนะ นี่ครับผมว่าแล้ว ปลานิลจริงๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับปลานิลน้อยฮะทีนี้นะฟุกก็จะปล่อยเขานะครับ ลุยกันต่อฮะลุยกันต่อ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นหมูหรือเป็นจ่าครับ วันนี้ก็มีลมดีนะฮะวันนี้ถือว่าอากาศก็ไม่เท่าไหร่ครับ มีลมเย็นสบายสบายครับโชยมาเรื่อยๆครับ เอาครับมีการแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับโอ้โหหลุดอีกแล้วฮะ ยังไงเนี่ย ตึงมือแล้วฮะเมื่อกี้โหหลุดไปครับ เสียดายเสียดายครับเอาใหม่ครับ หลุดไปไซส์ดีนะเมื่อกี้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้เรียบร้อยครับโดนแล้วฮะ ไอ้โอ้ยอุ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 ้ย นี่ครับ ทุลักทุเลเลยฮะตัวนี้ <laughs> หลุดพอดีนะครับ โอ้โห ไซส์ดีนะฮะตัวนี้ แก้วแก้ว ไปครับ จวดจ้ากันต่อฮะ วันนี้เราจะมาเป็นนักล่าปลาตะเพียนกันนะครับ จริงแล้วปลาตะเพียนนะฮะ เมนูอ่ะ มันทำได้หลายอย่างมากเลยครับ เอาไปลาบก็ได้ถ้าลาบ หรือเอาไปทอดมันก็ได้นะครับ แต่ปลานิลนี่ก็ถ้าตัวเล็กๆนี่ก็มีแต่ทำปลาเกลืออย่างเดียวเนาะ โอ้เรียบร้อยครับ โดนฮะไอ ปลานิลครับปลานิล ปลานิลไซส์แว้นๆก็ไม่แว้นเกินไปฮะถือว่าไซส์ก็กำลังดีฮะ นี่ครับ ดูฮะนี่ปลานิล ไซส์แว้นๆนะฮะนี่ไซส์ปลาเกลือครับของแท้แน่นอนครับทำตากได้อย่างเดียวนะครับตัวนี้ สุดยอดครับ ไปครับ จวดจวด จวดจวดพี่น้องจวด ตรงนี้น่าจะ ไม่ใช่ปลาตะเพียนแล้วครับดูอาการกินน่าจะเป็นปลานิลนะอย่างนี้ วัดครับนี่ว่าแล้ว นี่ครับปลานิลไซวันวัน ปลานิลไซวันวัน วะก็ยังดีไหมดีก็ไม่ได้วัดเลยวันนี้ นี่ครับปลานิลไซวันวันหมายตัวนะฮะ ไปครับ ลุยกันต่อฮะ ตอนนี้ลมเริ่มสงบแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าไปเที่ยวที่ไหนนะฮะไม่มาเลยครับลมตอนนี้ โอ้โห ปลานิลมาอีกตัวแล้วครับ ไอ้ ธรรมดาซะที่ไหน โอ้โห อันนี้ปิดแผนแล้วมั้งตั้งใจจะมา ตามล่าหาปลาตะเพียนวันนี้ เจอปลานิลซะงั้นนี่ครับปลานิลไซส์สวยๆเฮ้ย ไซส์วันๆมาครับ ไปครับลุยกันต่อเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้คุณลมก็ได้เริ่มโชยมาหน่อยแล้วฮะ เมื่อกี้ไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ร้อนเหลือเกิน ปลานิลแน่ๆครับกินไหลลงไปอย่างนี้วัดเรียบร้อยครับ นี่ครับ ปลานิลมาอีกตัวครับ เจอปลานิลครับถล่มนี่ครับปลานิลไซส์แว้นๆอีกแล้วครับ ไม่มีไซส์งามๆเลยนะฮะมีแต่ไซส์แว้นๆ ไปครับ ลุยกันต่อครับ เอาครับ เอาแล้วครับ เหมือนจะมีอาการนะฮะ ค่อยๆถอนขึ้นมาสิ วัดครับ เรียบร้อยครับ ปิวเลยฮะ นี่ครับ ปลานิลอีกแล้วนะฮะ นี่ครับ ปลานิลไซส์แว้นหนึ่งตัวครับ แว้นจริงๆ ใส่แว้น ใส่แว้น
Okay.
มาครับ เอาสิครับ เอาสิครับ มาเลยฮะ นี่นะฮะ ตะเพียน ตะเพียน นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยฮะ ที่เราตามหานะครับ ปลาตะเพียนนะฮะ โอ้โห แจ๋วเลยครับ สุดยอด ไปครับไป ถอนนี่ครับ ถอนนี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ เพียนครับ ใสสวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์งามๆครับ สุดยอดครับ จวดจวดกันต่อนะครับพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้ เอาละครับ เอาสิครับ ไม่เหลือครับ ไม่ มาอีกตัวแล้วฮะ ปลาตะเพียนครับ โอ้โห ไซส์ดี ไซส์ดี นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์งามๆมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห กินเริ่มถี่ขึ้นมาแล้วนะฮะ ตัวนี้มาแล้ว ฝูงเริ่มเข้ามาแล้ว ไปครับ ยาวๆครับ ยาวๆ ก็พอไม่เหงานะฮะ ตกชิงหลิว ปลาก็กินเรื่อยๆครับ ตกหน้าดินนี่ก็จะเซ็งหน่อยนะช่วงนี้ เพราะปลาไม่ชอบกินเม็ดโฟมนะ ถอนครับ ถอนครับ มา มาอีกตัว มาอีกตัว โอ้โห นี่แหละ เอ้ย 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 โอ้โห เก่งจังเลยยิมนาสติกนี่ ไหนครับ มาอีกหนึ่งแต้มฮะ ตะเพียนไซส์งามๆอีกตัวครับ หาครับ ไปครับ ลุยกันต่อฮะ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ โดน ไหน ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน นี่แหละที่เราตามหาวันนี้ เมามันนะในการวัดตะเพียนครับ แจ๋วครับ ลุยกันต่อครับ ถ้าเกิดมาก็มาเป็นฝูงนะฮะปลาตะเพียนนะครับ เรียบร้อยครับโดนนะฮะ นี่ครับไซส์งามๆตัวครับ ตะเพียนตะเพียน ถ้าเข้าเป็นฝูงเลยนะ ถ้าไปก็คือไปเป็นฝูงจะเงียบเงียบไปเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆอีกตัวนะครับ ไปครับ จวดจ้ากันต่อฮะ วัดสิครับนี่ครับโอ้โห เป็นปลานิลนะครับ นี่ครับปลานิลไซส์แว้นๆตัวนะครับ สุดยอดเลยฮะ ไปครับลุยกันต่อฮะ บันเทิงบันเทิง ต้องอย่างนี้ อาการกินเหมือนเป็นปลานิลนะครับ ลองวัดดูนะครับ นี่ครับว่าแล้ว เป็นปลานิลจริงฮะตัวนี้ก็ไฟแว้นนะฮะ ตัวนี้ก็เล็กเกินนะครับ ตัวนี้ก็ต้องปล่อยนะครับ นี่ครับ เล็กเกินเลเวลนะครับตัวนี้ ฟุกก็จะปล่อยเขาไปนะครับ วันนี้ก็วัดกันอย่างเมามันเลยนะครับวันนี้มีทั้งปลานิลปลาตะเพียนนะฮะปะปนกันไปครับก็ถือว่าไม่เหงานะฮะหมายคลองธรรมชาติอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันดูเลยนะครับว่าวันนี้นะฟุกมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะวันนี้เราต้องกลับ แล้วนะครับว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 15 นาฬิกากว่าๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปทำธุระต่อนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลปลารวมในวันนี้กันเลยนะครับว่าวันนี้นะฟุกมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ไปดูผลปลารวมวันนี้เลยครับ มาครับมาดูผลปลารวมของทริปนี้นะฮะว่านะฟุก มีปลามากน้อยแค่ไหนกันนะฮะ โอ้ นี่ครับ ไม่ธรรมดานะฮะ ผลงานของทริปนี้ โอ้โห วันนี้ปลาตะเพียนเราก็ ถือว่าได้โอเคอยู่ครับปลาตะเพียน ผลงานก็ไม่ขี้เหร่นะฮะวันนี้ ปลาตะเพียนเยอะแยะเลยครับโอ้วันนี้วัดกันอย่างเมามันนะฮะ ฝากผลงานนะฟุกไว้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับผลงานในทริปนี้ของนาฟุกนะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับทริปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะฟุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้ก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฟุกต้องขอตัวกลับแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันทริปหน้านะฮะว่านะฟุกจะพาไปตกปลาที่ไหนหรือสไตล์แบบไหนกันนะฮะไปแล้วครับ